ญาญ่า urassaya นุ่งวันพีซแซบพี่แบร์เห็นแล้วรีบคอมเมนต์ก่อนใคร นางเอกสาวซุปตาร์ ญาญ่า urassaya ยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะพะงัน โดยแม่ปลานั้นได้เผยภาพสุดน่ารักพร้อมแคปชั่นระบุว่า ถึงเกาะพะงันแล้วตื่นเต้นกันแต่เช้า เริ่มด้วยเฮนรี่ลืมพาสปอร์ต โชคดีที่มาสายการบินเร็ว เพราะทุกคนนั้นอยากกินข้าวต้มมัดกับบักกุเตของบางกอกแอร์แต่เช้า เลยมีเวลาให้พี่แมสแว้นมอไซค์เอาพาสปอร์ตน้องมาส่ง คุณสามีบอกเดี๋ยวตามมา แน่นอนค่ะว่าทริปทะเลทั้งทีสาวญาญ่านั้นก็ได้หย่อนภาพแซ่บๆใส่ชุดวันพีซแต่ไม่วายหวานใจอย่างแบรี่ ณเดชน์ คุกิมิยะนั้นก็รีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวเลยว่า มองเขาเหรอ ซึ่งงานนี้แม่ปลานั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับขำๆว่า มองเขาอยู่ และสาวญาญ่านั้นก็ได้ตอบกลับเช่นกันว่า มองแม่ค่ะ แบรี่เองเขาคงจะอยากจะพิมพ์หวงตัวเท่าบ้านบอกให้โลกรู้หรือเปล่านะคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ